จากข้อมูลที่หลุดออกมาครับ Google Photos นั้นเตรียมอัปเกรดฟีเจอร์การค้นหาเร็วๆนี้ ซึ่งก็จะทำให้ผู้ใช้นั้นสามารถค้นหารูปภาพที่ต้องการได้ง่ายขึ้น โดยใช้วิธีการค้นหาที่มีความแม่นยำมากกว่าเดิม มาพร้อมกับฟีเจอร์ที่จะช่วยให้ผู้ใช้นั้นสามารถค้นหาภาพจากการบรรยายภาพ และวิเคราะห์รายละเอียดต่างๆของภาพ ซึ่งก็จะช่วยให้การค้นหาภาพที่มีความเฉพาะเจาะจงนั้นเป็นไปได้ง่ายยิ่งขึ้นจัสตินใช้ Google Photos ป่ะ
ไม่ครับไม่ใช้ แต่ว่าผมอยากแนะนำให้ทุกคนใช้
ตามรายงานจาก Android Authority ผู้ใช้นั้นจะสามารถเลือกปรับแต่งการค้นหาได้เร็วๆนี้ ซึ่งฟีเจอร์ใหม่นี้ถูกค้นพบ และเปิดใช้งานโดยผู้เชี่ยวชาญด้านแอปชื่อดัง Assemble Debug ซึ่งตอนนี้ฟีเจอร์เหล่านี้ซ่อนอยู่ภายในเวอร์ชันล่าสุดของแอป Google Photos บน Android